สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มานำเสนอ ตัวเลขเหมือนเดิมนะครับผม เซียนยอดส่งแนวทางมาให้แล้ว งวดก่อน 72 ตรงๆนะครับผม แต่แกไม่ได้ ให้บนให้ล่างนะ แกบอกว่าบนล่างเลยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ มากระจายข่าว เซียนออเนียบุรีรัมย์นะครับผม พูดถึงเซียนกูรู ที่ส่งแนวทางมาให้ทางช่องได้ลง ออเนียบุรีรัมย์ท่านได้สิ้น ลมแล้วนะครับผม ใครที่ ตั้งหน้าตั้งตารอเซียน ออเนี่ยก็ ขอโทษขออภัยเด้อ เซียนแกได้ จากโลกนี้ไปแล้วนะครับผม ก็ ขอ แสดง <coughs> ความเสียใจด้วยครับผมกับ ลูกสาวของแกนะครับผม ต่อไปก็ เป็นตำนานเซียนออเนี่ยบุรีรัมย์ของเรานะครับผม ว่าจะได้ไปสัมภาษณ์ท่านตัวเป็นๆแต่ท่านก็ จากโลกไปแล้ว แสดงความ เสียใจกับลูกสาวแกด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะส่ง เงินไปช่วยกับลูกสาวแกนะครับผม ครับผม ก็มาพูดถึงตัวเลขของเราเลยนะครับผม เซียนยอดบุรีรัมย์งวดวันที่ 16 มิถุนายนนะครับผม วิ่งบน <coughs> มี 6 จับคู่ให้ 2 6 0 3 6 1 8 2 2 นะครับผม ก็มีวิ่งล่างมี2จับคู่บนล่างมี60 61 22 42นะครับผม เน้นล่างหรือวิเศษล่างก็มี20นะครับผม เซียนยอดบุรีรัมย์ วันที่16มิถุนา2566ใครมีอะไรสงสัยหรือจะโทรไป ขอตัวเลขของ จาก ท่านได้นะครับผม เซียนยอดก็ยินดีต้อนรับทุก FC ทุกท่านนะครับผม แกก็อยู่บ้าน แกไม่ได้ค่อยได้ทำอะไรแค่เลี้ยงหลานแล้วก็คำนวณหวยนะครับผม ก็เบอร์โทรที่036โอ้โทษที063 923 7651ครับผม ละมือแล้วทีนี้ ก็ไป <coughs> เสียใจกับอเนี่ยบุรีรัมย์นะครับผม ทางช่องก็ขอแนวทางท่านยังไม่ ผ่านกฎ YouTube เลยท่านก็จากไปซะแล้ว ขอบพระคุณท่านมาก ก็อยู่ในความทรงจำของช่องตลอดไปนะครับผม ครับ <coughs> คลิปนี้ก็ แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ให้ FC ไปพิจารณาเอาเองเด้อ ก็ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับเซียนยอดแกก็ คำนวณ สุดฝีมือแล้วนะ ก็น่างวดเก เกือบแตก3ตัวนะ แกให้472ออก272ครับก็ขอ FC ทั้งหลายคอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ทางช่องก็สัญญาว่าจะหากูรู คำนวณแม่นๆปังๆมาให้ FC ได้พิจารณานะครับผม สุดท้ายนี้ทางช่องก็มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพร หลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสนคิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม สวัสดีครับ